ก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเกิดจะถามเรื่องการเมืองก็ต้องพูดเรื่องการเมืองนะครับว่า 8-9 ปีหลังเนี่ยบ้านเมือง ค่อนข้างที่จะประสบปัญหาเยอะพอสมควรเหมือนกันเรื่องความเหลื่อมล้ำก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับ แต่ว่ามันถึงจุดหนึ่งที่เราไม่มีความสุข ในการที่เราจะอยู่อย่างสบายคนเดียว แล้วก็มาพีคตอนโควิดแล้วก็จากนั้นก็เห็นความเหลื่อมล้ำที่มันสูงขึ้นมาเยอะมากๆเรื่องของ winner take all นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องกลับขออภัยสปอนเซอร์ที่นี่แล้วก็เพื่อนนักธุรกิจที่นี่ด้วยว่าจริงแล้วถ้าเกิดจะพูดนี้ก็ต้องพูด
คุณเศรษฐาเข้าไปผมอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นและการตัดสินใจครั้งแรกที่ transform ตัวเองเนี่ยครับจากนักธุรกิจเข้าสู่แวดวงการเมืองเนี่ยทำไมไม่กลัวครับ
ก็คิดอยู่นานมากนะครับชักเข้าชักออกกับตัวเองอยู่นานพอสมควรเหมือนกันนะครับตรงนี้เพราะว่าเป็นอะไรที่ ก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่ว่านักธุรกิจที่ก้าวเข้ามาในสู่การเมืองในตำแหน่งที่มีความปรารถนาที่จะอยู่ในตำแหน่งที่สูงสุดเนี่ย ก็มีเสียงเตือนเยอะนะครับมีวิบากกรรมเยอะ
ใช่ ครับ
นะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของคดีเรื่องของการที่ถูก ไม่อยากใช้คำว่ากลั่นแกล้งนะครับก็เป็นที่เพ่งเล็งแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่านะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าการที่เราเป็นนักธุรกิจมา30กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ บริษัทที่ทำอยู่ก็เป็นฝั่งเป็นฝาดีมากพอสมควร นะครับ ลูกทั้ง3คนเองก็ประสบความสำเร็จในชีวิตการศึกษาแล้วก็ชีวิตการงาน นะครับก็ความหมดห่วงใยก็เริ่มจะมีก็เริ่มจะคลายหายไป แล้วก็บ้านเมืองก็ประกอบกับช่วง ก็ต้องยอมรับนะครับว่าถ้าเกิดจะถามเรื่องการเมืองก็ต้องพูดเรื่องการเมืองนะครับว่า 8-9 ปีหลังเนี่ยบ้านเมือง ค่อนข้างที่จะประสบปัญหาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ผมไม่ต้องไปพูดว่าเป็นเรื่องอะไรอะไรยังไงนะครับผมว่าทุกคนในที่นี้นักธุรกิจหลายท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันก็เยอะ นะครับเรื่อง K-shape recovery ที่คุณอาทิตย์พูดไปเมื่อกี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ เรื่องความเหลื่อมล้ำก็เป็นปัญหาใหญ่นะครับ เราเองเราก็มีฐานะที่ดีพอสมควร นะครับแล้วก็ ไม่จำเป็นจะต้องมีเยอะไปกว่านี้ขนาดนั้น นะครับ แล้วผมคิดว่าความสุขทางกายเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่งที่เราสามารถมีได้นะครับ แต่ความสุขทางใจเนี่ย บางทีมันต้องเห็นคนอื่น มีบ้าง
อืม
นะครับเห็นสังคมที่เจริญเติบโตไปในทิศทางที่มันแข็งแกร่งขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ เพื่อนๆผมหลายๆคนเวลาเรานั่งกินข้าวกันเรานั่งสังสรรค์กันแล้วก็มีการพูดเรื่องสังคม เป็นเรื่องพูดเรื่องปัญหาบ้านเมืองปัญหาเรื่องการศึกษา นะครับหลายๆวงก็มีการพูดกันแต่ว่าก็เลยเป็นการพูด เป็นการด้อยค่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นขอโทษนะครับนักการเมือง ไม่ว่าเป็นข้าราชการ นะครับหรือว่าหลายๆภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ก็ไม่มีนักการเมืองนักธุรกิจคนไหนที่เข้ามาอย่างเต็มที่สักคนหนึ่งนะครับก็ เคารพในการตัดสินใจหรือการที่ไม่ตัดสินใจแต่ว่าผมเชื่อว่า ในช่วงที่เปลี่ยนมานี้เนี่ย ประเทศไทยต้องการ การเปลี่ยนแปลง ต้องการคนที่มีมุมมองใหม่ๆนะครับไม่งั้นก็ จะมีการบอกนักการเมืองก็เป็นหน้าเก่าเป็นบ้านใหญ่เป็นอะไรกันไปก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่า ก็ไม่มีใครที่จะเสนอตัวออกมาตรงนี้นะครับ ถามว่าส่วนตัวเนี่ยกลัวไหมกลัวตลอด นะครับมีความกลัวตลอดแล้วก็ ต้องพยายามบริหารจัดการไปแต่ว่ามันถึงจุดหนึ่งที่เราเองเนี่ยเราไม่มีความสุข ในการที่เราจะอยู่อย่างสบายคนเดียวนะครับ ในบทบาทที่เริ่มช่วยเหลือสังคมหรือเริ่มเข้าสู่ เรื่องเหล่านี้เนี่ยก็เริ่มมาตั้งแต่ก่อนโควิด แล้วก็มาพีคตอนโควิดแล้วก็จากนั้นก็เห็นความเหลื่อมล้ำที่มันสูงขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ เรื่องของ winner take all นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องกลับขออภัยสปอนเซอร์ที่นี่แล้วก็เพื่อนนักธุรกิจที่นี่ด้วยว่าจริงแล้วถ้าเกิดจะพูดนี้ก็ต้องพูด นะครับเพราะเดี๋ยวผมก็ทราบพี่ตุ้มคงจะถามคำถามเหล่านี้ขึ้นมานะครับ เรื่อง winner take all นี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมไทย นะครับ
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เข้ามา แล้วก็พอลงเล่นการเมืองจริงเนี่ยช่วงเวลา2 เดือนที่ผ่านมาผมเชื่อว่าคุณเศรษฐาน่าจะมีประสบการณ์ใหม่ในชีวิตในช่วงของเดินทางหาเสียง ในแง่ของการปราศัย บนเวทีต่างๆ มากมาย แล้วก็พบเจอผู้คนพบเจอปัญหาต่างๆ มากมายเนี่ยฮะมีประสบการณ์อะไรที่ประทับใจหรือ ทำให้ความคิดเราเปลี่ยนไปไหมฮะ
เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเรื่องที่มีความประทับใจแล้วก็
ครับ
จริงๆแล้วต้องกลับไปนิดนึงว่า เรื่องชักเข้าชักออกเนี่ยก็เป็นประเด็นนะครับซึ่ง
อืม
ถ้าเกิดถามจริงๆก็เป็นอันนึงซึ่งผมก็ไป สารภาพบาปกับ ท่านผู้สมัครสส500 คนวันนี้ที่พรรคเพื่อไทย
ครับ
ส่วนหนึ่งว่าผมเองผมก็เข้ามาช้า ในวงการการเมืองก็เพราะเป็นเรื่องของการที่ ไม่ใช่เป็นตัวของตัวเองอ่ะก็การตัดสินใจก็ไม่ค่อยแน่วแน่เท่าไหร่ ก็เลยการที่เข้ามาช้าก็เลยเป็นรอง นะครับแล้วก็ ส่งผลมาถึงอย่างปัจจุบันนี้ก็ยังเห็นอยู่ก็ยอมรับว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน นะครับเพราะว่าเรื่องของความกลัวเรื่องของอะไรหลายๆอย่างแต่ว่า พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยรู้สึกประมาณปลายเดือน มกราหรือต้นเดือนกุมภาเนี่ยก็ มีนักการเมืองท่านหนึ่งแล้วกันนะครับมาคุยกับผม
ครับ
เป็นนักการเมืองอาวุโสคนหนึ่งมาคุยกับผม ที่ข้างๆบ้านร้านอาหารเนี่ยแล้วก็เป็นคนที่ ให้ผมก้าวข้ามจุดนั้นไปได้โดยมีคำอธิบายหลายๆหลายๆคำ นะครับซึ่งก็เป็นจุดที่ผมตัดสินใจที่ผมจะเดินข้ามเข้ามา ในส่วนนี้นะครับ 2-3 เดือนที่ผ่านแล้วก็
เขาบอกว่าไงครับคุณเศรษฐา
อะไรครับ
เขาบอกว่าไงครับ
ผมบอกก็ได้ว่าคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ
อ่าครับ
นะครับซึ่งท่านเป็นคนที่ ไม่ได้รับเครดิตพอในวงการการเมือง นะครับ เพราะว่าบังเอิญท่านเป็นคนพูดเก่ง
อืม
ก็คนก็บอกคุณณัฐวุฒิพูดเก่ง ดุดันนะครับโน้มน้าวจิตใจเก่ง แต่ว่าถ้าเกิดไปทำงานด้วยในช่วง3 เดือนที่ผ่านมานี้เนี่ยถ้าเกิดถามบุคคลการเมืองที่ผมให้ความเคารพแล้วก็ชื่นชมมากที่สุด คือคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ นะครับเป็นคนที่มีความรู้รอบตัวสูง
อืม
เป็นคนที่เข้าใจบริบทของการเมืองไทยทุกๆอย่าง
ครับ
นะครับอธิบายให้ฟังว่า ทำไมพี่ถึงต้องเข้ามา
อืม
นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนอันนึง นะครับแล้วการที่เข้ามาในช่วง2 เดือนครึ่งที่ผ่านมานี้เนี่ย เขาก็ช่วยเรียกว่าประคบประหงมมาตั้งแต่วันแรก ผมบอกเฮ้ยผมไม่เคยปราศัยเลยจะทำยังไงบอกพี่ไม่ต้องหรอก พี่ขึ้นไปพูด คำสองคำพอเซฮัลโหลโบกมือเท่านั้นเอง
เขาหลอกใช่ไหมครับ
เขา ผมว่าเขาไม่ได้หลอกแต่ผมว่าเขารู้ว่า ผมเป็นคนยังไงแล้วการที่ลงพื้นที่เนี่ยคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเวลาลงพื้นที่เนี่ย เราต่างคนอื่นบ้างนิดหนึ่งคือไม่ใช่ลงจากรถปั๊บขึ้นปราศัยเลย หลายๆครั้งเนี่ยที่เราไปเนี่ยผมจะไปพบ ผู้ประกอบการ
ครับ
ผู้นำทางด้านความคิด
อืม
สภาอุตสาหกรรมจังหวัดหอการค้าไทย
ครับ
ที่อยู่ประจำจังหวัดนั้นๆได้มีการถกปัญหากันเกิดขึ้น
อืม
ใช่ไหมครับแล้วเราก็อินกับปัญหานั้น
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วเราเองเราก็รู้สึกฮึกเหิม
อืม
ใช่ไหมครับเราก็มีเรื่องที่เราอยากจะพูด มันก็เริ่มต้นจากตรงนั้น
อืม
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ เวทีที่2เวทีที่3คุณณัฐวุฒิเองก็ให้ข้อคิด
อืม
ใช่ไหมครับ ตลกตลกอันนึงก็อย่างเช่นไปปราศัยให้กับ จังหวัดชลบุรีนะครับพรรคเพื่อไทย ตัวแทนก็คือคุณ
สนธยาคุณปลื้ม
สนธยาคุณปลื้ม นะครับ แกก็มากระซิบบอกว่า พี่นิดบอกสิถ้าเรายกจังหวัดเนี่ย ไม่ใช่คุณปลื้มหรอกผมก็ปลื้มด้วย ก็เป็นอะไรที่ให้มุกที่ให้อะไรเราพอสมควรเหมือนกันนะครับหลายๆอย่าง
ให้มุกให้มุกให้มุก